ขึ้นเครื่องมาแล้วค่ะทุกคน flight สุดท้าย ไปถึงไทยแลนด์นะคะ อันนี้เป็น flight สุดท้ายแล้วเราเจอกันแน่นอนนะคะไทยแลนด์อีกแค่หกชั่วโมงเท่านั้นนะคะทุกคน สวัสดีค่ะไทยแลนด์ <laughs> ถึงแล้วค่ะ Land of Smile มาถึงก็ smile เลย ผู้คนก็ smile เลยเห็นไหมอ้าวไม่เห็นป้ายไปไหนละไทยถึงไทยแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้เดี๋ยวตันจะไปรับกระเป๋าก่อนนะคะ แล้วก็เพื่อนตันก็น่าจะมารอรับแล้ว ยังไม่ได้ทักหากันเลยนะคะ แต่ว่า โอ้ย อยากเข้าห้องน้ำแห้งพี่น้องแบบ <laughs> หกชั่วโมงที่แล้วนี่จากกาตาร์มาไทยแต่ไม่ได้ของน้ำเลยไม่ได้ลุกเลยค่ะพี่น้องค่ะแล้วจะไปเอากระเป๋าแล้วก็จะไปหาหมู่นะคะแต่ตอนนี้ก็เวลาเกือบสองทุ่มเอ้ยไม่ใช่ทุ่มครึ่งก็ไม่ดึกมาก เดี๋ยวเราจะไปรับประทานอาหารเย็นกับเพื่อน เห็นไหม แต่ไม่ได้โกหกนั่นน่ะไทยแลนด์นั่นน่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ นี่คือคนมารับนะคะ
อ้วนมาก
สมบูรณ์นี่หลายนี่คือการอยู่เมืองไทยเด้อแล้วก็เบิ่งคนอยู่ฝรั่งบ่เด้จอยคือแหงคือยังบ่มีหยังสิกินพี่น้อง
ลิงลานตะบอก
เออ ตอนนี้เฮาถ่ายอีกคนหนึ่งอยู่บ่ทันได้มาเบิ่งแต่ละปีโอ้ยสภาพ
ง่ายมากเป็นขา ขาเป็นอย่างอีกแล้ว
เอ็นชี
เป็นอย่างก็ขาอายุเท่าไหร่นี่ นักแบดมินตัน
ปีที่แล้วครับ
นักแบดมินตันสิ
ปีนี้ค่ะ ปีนี้ค่ะ
ตั้งจะไหลเออวันนี้กูคนยิ่งลุกค่ะอีตันมา
ไม่ได้เลยไม่หายดูค่ะทุกคนเพื่อนต่างมารับเพื่อน เพื่อนแต่ดีอย่างนี้แหละดูมันเป็นไหมคือเวลาทุกครั้งที่เพื่อนมารับเนี่ยเพื่อนจะไม่ให้ตัดลากกระเป๋าเขาจะลากให้ตัดค่ะทุกคนเป็นเพื่อนที่น่ารักแล้วก็คบกันมาตั้งแต่สมัยมัธยมนะคะเป็นสามคนสามสาวอาปาจาเทเดี๋ยวเราจะพากันไปทานข้าวกันค่ะทุกคนค่ะ แล้วก็เพื่อนอีกคนนึงก็ขาตาต้านะคะขาไม่ค่อยดีแล้วก็ขาก็แบบขาพลิกเพราะว่านางล้มนะคะ แล้วก็เอ็นฉีกแล้วนางก็เลยเดินมารับสามขา แต่ที่โดกก็คือปีที่แล้วพี่น้องนางมาหับแต่นางกับมายางสามขาสองขาแบบนี้แล้วกระจอกกระจอกคือกัน แต่พอยายมาปีนี้อีกข้างขวาค่ะปีนี้ข้างซ้ายแล้วข้างขวาปีนี้ข้างซ้าย ขาหน้าห่างพี่น้องตะลิโตนค่ะ มาย่ามไหนกับขาหัก
อาจพูดว่าจบกันทีหรืออยากตามหมอก็จะมาแล้วเพียวเพียวมาแล้ว ตัดสินใจแล้วถึงน้ำตาเอวสิบอกกับทางกินได้ค่ะกินได้ให้มองดูสองหัวหมูไป
ใกล้ๆ
แล้ว
อ่าแต่แสบค่ะพี่น้องเอ้ย ลุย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  อันนี้ตำถาดนะคะตำถาดอันนี้มื้อแรกของไทย มาไทยครั้งแรกเนี่ย นี่มื้อแรกเลยนะ
ว่าได้ไงหรอกค่ะแต่ก็บ่ยอมไผคือกันนะคะ
ถือใจแห้ง
จะมาสูงอีสานเดิมเนี่ยนะ กูเจ้าทีมัน
ขอบคุณปักส่งด้วยค่ะเด้อ
แซ่บหลาย
เจียวปลาแดกเจียวปลาแดก
เจ้าประเด็ก เจ้าประเดก
ปลาแดกครับอีหลี
พอนี่จำจำประเดกเด้อ
สด
ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้ออันขอขออีกสองเพลงแล้วก็สิลงแล้วค่ะ อยากกินเรา
อยู่กรุงเทพเด้ตอนนี้บ่ได้อยู่ร้อยเอ็ดเด้
ให้อยู่นี่บอกแต่ว่าคันอยู่นี่ติ๊กต้องหารสองเด้
แซ่บ แซ่บ แซ่บแซ่บทุกอย่างเลยอร่อยมากขอบคุณเพื่อนมากค่ะวันนี้
ติ๊กต้องหารสองเด้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เพื่อนฉันที่หนึ่ง
พอดีละคนละห้าร้อยค่าตัว
ทุกคนคะอาบน้ำเรียบร้อยค่ะ พร้อมนอนแล้วก็ พรุ่งนี้ตื่นเช้าเที่ยวบินไปร้อยเอ็ดตอนบ่ายโมงนะคะแต่นอนกับเพื่อนค่ะ เพื่อนตาต้า เข้าห้องน้ำอยู่ จนขออนุญาตนอนก่อนนะคะทุกคนตอนนี้ก็กว่าจะเคลียร์ตัวเองเสร็จกว่าจะเข้าโรงแรมนู่นนี่นั่นบ่าย จนตีสองครึ่งแล้วนะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะนอนแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันค่ะ พรุ่งนี้จะ <laughs> ค่ะจะ เจอเจอ กระต่ายขาเดียว นางเดินไม่ได้ค่ะ พรุ่งนี้ก็จะกลับบ้านรอบบ่ายโมงตื่นประมาณเก้าโมงเช้าค่ะทุกคน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ I'm in Thailand แล้วนะคะ อยู่ไทยเรียบร้อยแล้วค่ะ ปลอดภัยเดินทางปลอดภัยขอบพระคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่ อวยพรแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันตลอดนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาติดตามดูว่าตันจะทำอะไรบ้างที่ไทยแลนด์แล้วก็มี plan ไปไหนบ้าง ไปเที่ยวไหนบ้าง ไปเจอใครบ้าง จะได้ทำอะไรหรือเปล่า อีกนานหรือเปล่า กลับวันไหน เดี๋ยวเราคอยมาดูกันนะคะ ชากีค่ะทุกคน ตอนนี้ตันอยู่ดอนเมืองค่ะกำลังจะไปขึ้นเครื่องกลับร้อยเอ็ด ใครมามากินชากีนะคะ ทุกคนบอกว่าอร่อยมาก นี่ confirm แรงบันดาลใจก็มาจากอะไรนะ
<laughs> ชากี
ธูปกับดอกมะลิที่ได้กลิ่นอยู่ที่วัดนะทุกคนกลิ่นประมาณนั้นแหละนะคะอร่อยนะคะ
กินรวมกัน
<laughs> ถ้าใครชอบแบบว่าหอมธูปหอมดอกมะลิอะไรเงี้ย เนี่ยเข้าท่าเลย healthy healthy อร่อยไหมคะคนพิการตาสงสารนะพี่น้องเบิ่ง
อร่อยมากเลยแซ่บหลายหลายอารมณ์เหมือนเขากิน ไอ้ ชาในตะคุ
<laughs> สังฆทาน
สังฆทานวัดแหมอารมณ์เหมือนตอนเขาเป็นเด็กน้อยเราเหมือนแบบเขาเอาไปถวายอ่ะเราทุกอย่างมันเอาไว้โดนโดน
เออ <laughs> พี่เอง
ครับพี่เฮง
สวัสดีค่ะ ตันถึงร้อยเอ็ดแล้วค่ะทุกคน มาคนเดียวนะคะ ดูเครื่องบินตันสีเขียว เป็นของ แอร์เอเชียค่ะ อันนี้เพิ่งเคยเห็นว่าเขาทาสีเขียวนะ ดูตันถึงบ้านแล้วค่ะ แม่มารอรับแล้วนะคะ กับน้องเดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอกกัน ร้อยเอ็ด บ้านเกิดของไฟเองเด้อ เดี๋ยวเผื่อยังไม่มีใครรู้ว่าตันเป็นคนที่ไหน เป็นคนจังหวัดร้อยเอ็ดเกษตรวิสัยนะคะ ทุกคน แล้วก็บรรยากาศแบบดีมากอะ ไม่ร้อนไม่หนาว คือแบบอากาศดีอะแบบชอบอากาศบ้านเรามากๆเลยบ้านเฮานี่คือที่หนึ่งพี่น้อง ไปค่ะทุกคนไปเจอครอบครัวกันแต่ตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ หายไปแป๊บเดียวป๊าดโธ่
อันนี้ บักเงาะบักอันสมหม้อให้ลูกกิน
อิหยังคือได้แต่ผัก ซื้อแต่ผัก
แก้ไอ
อ๋อ บักสมมอ
อ่าบักสมหม้อแก้ไอ
แก้ไอ
อันนี้สามสิบบาท
เออ ไอหายแต่ว่าขี้แตกต่อ
อันนี้
เบิ่งแม่ซื้อผักลูกซื้อกุ้ง
อันนี้
พู้นน่ะ
นี่เด้ที่ว่าข้าวปุ้นย่างอิหยังบ่อ๋อบ่แม่นข้าวปุ้น
อันบ่แม่น
เขาคือ
หยัง
อืม ไหนขนมจีนดิ
ขนมจีนยังไม่เอาไม่ยังไม่มีใคร
ซื้อให้ลาวมามันหนักว่ะ
จะเอาไหมล่ะ เอาไปเฮ็ดจักหน่อยกินแล้ว
เอาสักแม่นเอาจักอันหนึ่งก็พอเพื่อไปตำบักหุ่งกินกับตำบักหุ่งก็ได้
อยู่นิ้วใดแน่นี่ แม่อยู่นิ้วใดแน่นี่
อืม ทุกคนคะ ตันอยู่ตลาดจตุค่ะ ตอนนี้จตุรพักษ์พิมาน จังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้อง แม่พายางตลาด ได้ข้าวปุ้นแล้วก็ผัก แล้วสิพามาเบิ่งว่ามีหยังแหน่ มันเป็นตลาดบ้านๆเนาะ ตลาดแบบขายของ บ้านเรา มากับแม่กับมากับน้องชาย คือสองคนนี้มารับตันที่สนามบินนะคะ พ่อไม่ได้มา แล้วก็เดี๋ยวเราจะกลับบ้านกัน แต่มาซื้อของอะไรไปทานก่อน ก็ได้กุ้งได้อะไร แม่ซื้อผักเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็คนเยอะด้วย มันเป็นตลาดแลงไหมพี่น้อง ตอนนี้กำลังจะกลับบ้านเราก็เลยมาแวะตลาดอีกนิดนึงเนาะ ปลาแดกบองปะ
เอาน้ำยากบบ่ล่ะ
ฮะ
เอาน้ำยากบบ่
เออ
เอาบ่น้ำยากบ
ได้ได้
เท่าใดก่อน
สามไม้ร้อย
สามไม่ร้อยไปสิไปสิหาสามตัว
อาหารธรรมชาติค่ะ ก็บอกโอ้สี่ไม้ร้อย
<laughs> กินบ่หมด
อืม
อ่า สี่ใหม่บ่ลอยซื้อติ
กบแล้วก็กบแล้วก็กบ
เบิดเหรอ
ไปซื้อใส่กรอก
ไม่ได้ปลาไป
แม่เราเอาหน่อยนึงนี่เด้อ
สามสิบก็แล้วนะ
อืม
ไปซื้อใส่กรอก
อ่าอ่าไป
เอาเท่าไหร่ เอาจัก เอาจักสิบบ่สิบข้อเอาจักสิบข้อ
อืม
ไส้กรอกอีสานบ้านเราข้อละสิบบาทค่ะทุกคนแบบโอ้ย ตั๋นกับน้องซื้อไปสิบข้อนะคะ เป็นไส้กรอกหมูบอกเลยว่าอร่อยมาก
เราบ่มีหยังดอกพี่น้องเกิดมา
ห่อละจักบาทห้าบาท
คือไปกินกับ
โอ้ห่อละ
สิบบาท
ทานตอนละ
สิบบาท
เอาทานวัดเฮาก็ด
เงินพอบ่
พอแล้ว
ี
อ่า
บัดเวลาเฮาตายไปก็สิบ่อึดบ่อยากอาจสิบ่ทุกข์บ่ยาก
มีกุนเชียงพร้อม โอเคจ้ะ นี่มาทางนี้เดี๋ยวจะไปซื้อแคบหมูนำ แม่ไปใส่เหรอ อยากกินแคบหมูจ้ะพี่น้อง บ่ได้กินโดนหรอ เป็นอย่างเด็กขึ้นมากินอยู่พี่เพราะว่าอยู่คนต้อง
นี่ไง
พ่อไปกินหมูเนี่ยแคบหมูติดมัน
นี่วะ เอาถุง
เออเอา เปิดเอา เปิดกระเป๋าตังค์ เออ
เอาถุงนึงครับ
มีเหรียญไหม เหรียญในกระเป๋าก็มีเลย เนี่ยของโปรดเลย
เอาขึ้นมาหาย
แม่ไปใส่ละ เอาสเอาสักไม้ เอาสามไม้ก็พอ ยกตังค์แล้วเลย
เอาเดี๋ยวมา
เนี่ย
สี่ไม้โอ้ย
เออเอาซี่ใหม่มา
หาได้ถึง วุ้นเส้นกับหมูข้าว
เออ เอาอย่าง
เอาย่างละสอง
ไส้กรอก อืม ร้านเป็นตาแซ่บค่ะ ร้านไส้กรอกร้านนี้ต้องกินตลอดค่ะทุกคน มาย่ามใดนี่ต้องกินเพราะว่ามันแซ่บอยู่เดะแม่นบ่มาย่ามใดเขาเจ้าก็เปิดอยู่หม้องเก่าเดะเขาเจ้าบ่ได้เปลี่ยนร้านไปทางอื่นแหม เราก็ ไม้ก็คือจั่งมันน้อยลงซุปีน่ะไม้แต่ก่อนนี่มันก็สิไม้ใหญ่ๆบัดนี้มันก็น้อยลงน้อยลง แต่ว่าราคาก็ส่ำเก่าสิบบาท เป็นหยังก็อยากกินเบิดพี่น้องเต็มไม้เต็มมือแม่จนไปฮอดไสแล้วแม่นแม่ฮอดบ้านแล้วฮอดรถแล้วบ่ บรรยากาศดีมากค่ะทุกคนค่ะบ้านเฮาเนาะร้อยเอ็ดบรรยากาศคือแบบ มันร้อนอะแบบ ขี้ตะแลเปียก แม่ว่าบ่หนาวบ่หนาวจั่งใดร้อนคือหยังนี่บรรยากาศดีพี่น้องอากาศดีอากาศดีค่ะก็ใกล้ฮอดบ้านแล้วค่ะ ตอนนี้อยู่จตุแล้วก็สิขี่รถไปอีกประมาณยี่สิบนาทีก็สิฮอดเกษตรวิสัยบ้านเฮา ไม่ได้เอาอะไร
บ่แล้ว
เอาไส้อะไร เอาใส่วุ้นเส้นหรือว่าใส่
บ่แล้วมันต้องได้กินให้แม่กินนั่นแล้วหิวข้าว
บ่ทันได้กินบ่ เอาบ่
เกินหิวละ
อืมอืมกินอย่างนี้อ้วน แซ่บ อืม กินอ่างก่อน
โอ้ แดงใจวายอยู่เซนตาคลอส
กำลังกลับบ้าน
บ่มี บ่มีกบจ่อยบ่มีกบหนึ่งจ่อย
เอาสามตัวนั่นก็อิ่มแล้ว เดี๋ยวมื้อหลังก็ไปเอาอยู่เฮียนป่านเลย เฮียนประจันไหม คอยเอามาปนยามมื้อเช้ากินจังซี่แหม
มื้อนี้ป่นนี่ยังป่นปลาบ่มื้อนี้
ป่นปลาเนี่ยกองป่นปลามันก็กินข้าวกับป่นปลาตั้งเช้าตั้งปานนี้
อืม ป่นปลาดุกจังซี้อยากกินอยู่
กินแต่หมูปิ้ง
ญี่ปุ่นมันมีแต่ปลาดุกแบบปลาดุกกุยตัวใหญ่ๆไหมหนังหนาๆไหมแล้วก็แบ่งขายสามสี่ตอนไหมแล้วก็ต้มโดนๆมันข้าวกับข้าวบัดนี้ก็มาต้มสองสามรอบก็บ่ได้ กินบ่ได้ ใกล้ฮอดบ้านห้าโมงแลงแล้วคราวเดียว
ชีวิตมีแต่อยู่กับการเดินทาง <laughs> สิ
อืม เบียร์
เลยพัก
ก็สิฮอดเรือนใช้เวลาสามมื้อ อืม พอให้พริกน้ำตัวเนี่ยอืม อร่อย
ถึงบ้านเราแล้วค่ะทุกคนก็จะขออนุญาตทานข้าวเย็นกับครอบครัว เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบพระคุณทุกคนมากๆที่รับชม อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ตันด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันเร็วๆนี้ค่ะทุกคน ขอบคุณค่ะ